คำว่า 上 กับ 下 นอกจากจะแปลว่าบนกับล่างแล้ว ยังมีความหมายว่าอะไรได้อีก มาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์บีมจะมาในหัวข้อเรื่อง 上 กับ 下 สองคำนี้ที่พบบ่อยๆในภาษาจีนนะคะ หลายๆคนที่เรียนภาษาจีนอยู่น่าจะรู้จักดีนะคะสองคำนี้เนี่ยมีความหมายหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะอาจารย์จะขอแนะนำความหมายที่พบบ่อยๆในสองคำนี้นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากความหมายที่1นะคะคำว่า 上 กับ 下 ถ้าใช้เป็นคำบอกทิศทางบอกตำแหน่งนะคะ มันจะแปลว่าบนกับล่างนะคะ ขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น 桌子上 แล้วก็桌子下ก็จะแปลว่าบนโต๊ะกับใต้โต๊ะใช่ไหมคะ เช่นตัวอย่างประโยคนะคะ我把手机放在桌子上ก็จะแปลว่าฉันเอามือถือวางไว้บนโต๊ะนะคะ桌子上ในที่นี้คือบนโต๊ะ แต่ถ้าบอกว่า我把手机放在桌子下ก็จะแปลว่าฉันเอามือถือวางไว้ใต้โต๊ะ แต่ส่วนใหญ่ประโยคที่2ก็จะไม่ค่อยเจอใช่ไหมคะ เวลาวางของก็จะวางไว้บนโต๊ะใช่ไหมคะ ขอยกตัวอย่างถัดไปนะคะ เช่น他在楼上他在楼上ก็จะแปลว่าเขาอยู่บนตึกหรืออยู่บนอาคารนะคะถ้าพูดว่า他在楼下他在楼下ก็จะแปลว่าเขาอยู่ใต้ตึกนะคะ ก็จะหมายถึงแบบอยู่ชั้นบนชั้นล่างอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้ายกตัวอย่างนะคะขอพูดถึงตัวอักษรจีนนะคะคำว่า 上 กับ 下 ว่ามันเป็นคำตรงข้ามกันยังไงนะคะ ก็ถ้าดูตามตัวอักษรแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นฐานนะคะ 上 ก็จะเป็นขีดขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็จะหมายถึงบน ส่วน 下 ถ้าตรงนี้เป็นฐานใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นฐานนะคะ ขีดลงไปข้างล่างก็จะหมายถึงล่างหรือใต้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว 上 กับ 下 สองคำนี้เนี่ยมีความหมายเป็นคู่ตรงข้ามกันเสมอนะคะ ต่อไปนะคะความหมายที่2นะคะ คำว่า 上 นอกจากจะแปลว่าบนแล้วยังแปลว่าขึ้นนะคะ กรณีที่ 上 กับ 下 ใช้เป็นคำกริยานะคะ 上 จะแปลว่าขึ้น 下 จะแปลว่าลงนะคะ อย่างเช่น 上山 ก็จะแปลว่าขึ้นเขา 下山 ก็จะแปลว่าลงเขานะคะ 上楼梯ขึ้นบันได 下楼梯ลงบันไดแล้วก็อะไรอีก 上车ขึ้นรถ 下车ลงรถเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะในความหมายที่2เนี่ยถ้าเป็นคำกริยาเนี่ยอาจจะหมายถึงการเริ่มทำกิจกรรมอะไรก็ตามตามจุดเวลาที่กำหนดนะคะ อย่างเช่น 上课จะเจอบ่อยๆนะคะ 上课แปลว่าเริ่มเรียนนะคะ the class begins นะคะ 上课แล้วก็下课ก็คือ the class is over ก็คือเลิกเรียนนะคะเริ่มเรียนกับเลิกเรียนหมายความว่าคือ2คำนี้ 上课下课เนี่ยจะใช้เวลาที่ เราเริ่มเรียนคลาสอะไรในวันนั้นนะคะ เช่นสมมติว่าใครที่เรียนภาษาจีนชั่วโมงนี้ใช่ไหมคะ ตอนที่เริ่มเรียนเราจะพูดว่า上课แล้วพอเวลาเรียนเสร็จแล้วเรียนคาบนั้นเสร็จแล้วนะคะ จะพูดว่า下课เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีคำว่า上班กับ下班นะคะ ก็จะแปลว่าเริ่มเข้างานแล้วก็เลิกงานนะคะ ในวันหนึ่งๆตามเวลาที่กำหนดประมาณนี้นะคะ ถัดไปนะคะความหมายที่3นะคะ上กับ下ยังใช้บอกจุดของเวลานะคะ ที่ไม่เหมือนกันก็คือช่างเนี่ยพูดถึงเวลาในอดีต ส่วนเซี่ยหมายถึงเวลาในอนาคตนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยก็อาจจะหมายถึงช่างอาจจะหมายถึงที่แล้ว แล้วก็เซี่ยหมายถึงหน้านะคะ เช่น上个月上个月ก็จะหมายถึงเดือนที่แล้ว下个月ก็หมายถึงเดือนหน้านะคะ เพราะว่าคำว่า月แปลว่าเดือนใช่ไหมคะ แล้วก็上个星期星期ที่แปลว่าสัปดาห์นะคะ上个星期ก็จะหมายถึงสัปดาห์ที่แล้ว下个星期สัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ上个世纪上个世纪ก็หมายถึงศตวรรษที่แล้วนะคะ下个世纪ก็ศตวรรษหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นเนาะ จบกันไปแล้วนะคะ3ความหมายหลักๆเนาะ ความหมายแรกแปลว่าบนล่าง ความหมายที่2ขึ้นลง ความหมายที่3ใช้บอกจุดของเวลาในอดีตกับอนาคต แปลว่าที่แล้วกับหน้านะคะ และนอกจาก3ความหมายนี้แล้วนะคะ ยังมีการเอาคำว่าช่างกับเซี่ยมารวมกันนะคะ คำว่าช่างเซี่ยถ้ามันอยู่ติดกันเนี่ย มันจะแปลว่าประมาณได้นะคะ ข้างหน้าช่างเซี่ยจะเป็นตัวเลขหรือจำนวนนะคะ จะแปลว่าประมาณอย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะ今年他50上下今年他50上下ก็จะแปลว่าปีนี้เขาอายุประมาณ 50 นะคะ ก็หมายความว่า50 บนล่าง 50 ขึ้นลงอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบ 48 49 หรือว่า 51 52 อะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะช่างเซี่ยยังใช้เป็นสำนวนได้นะคะ เช่น不相上下不相上下จะแปลว่าพอๆกันนะคะ เช่นสมมติว่าเราถามถึงคน2คนว่าเอ๊ะสองคนนี้ใครหน้าตาดีกว่ากันอะไรอย่างนี้นะคะ เราอาจจะบอกเขาว่าอ๋อ不相上下ก็คือแบบพอๆกันน่ะหน้าตาดีพอๆกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ举国上下举国上下ก็จะแปลว่าคนทั้งประเทศนะคะ เพราะว่า举国ตรงนี้คือ全国ก็คือทั้งประเทศ แล้วก็上下บนล่างหมายความว่าแบบ ทั้งผู้นำทั้งแบบประชาชนทุกคนในประเทศเลยนะคะ ก็จะเป็นสำนวนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาแนะนำคำว่าช่างกับเซี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ที่ใช้บ่อยๆในภาษาจีนนะคะ และถ้าใครสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับภาษาจีนก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่อง Chinese to Know by Ajarn Beam หรือ Facebook Page Chinese with Ajarn Beam แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย